และตอนนี้นะคะเจนจิก็อยู่กับเจ้าของนะคะ คุณแคปนั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ใช่เจ้าของแค่ที่นี่นะคะ ข้างๆเป็นบริษัทแบบว่าเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่ด้วยเพิ่งทราบขอบคุณที่จ้างนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
<laughs> โอเคก็เป็นเรียกว่าผู้บริหาร
ครับ ครับผม
ของบริษัทคามาดนอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของที่ Casa la gatta ด้วย
ใช่ครับผม
เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะที่นี่
โควิดครั้งที่ผ่านมาอย่างเงี้ยฮะเหมือนอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนคราวนี้เหมือนกับแฟนชอบเลี้ยงแมวแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบสั่งมาอย่างเงี้ยฮะซึ่งเราก็แบบเห็นแมวหลากหลายสายพันธุ์ที่เหมือนเฮ้ยมันมีน่ารักเยอะอะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนผู้ใหญ่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยในเขาเรียกว่าในแวดวงที่เหมือนกับว่าเขาชอบแมวเหมือนกันอย่างเงี้ยเขาก็อุ้ยน่ารักดีอ่ะสั่งให้พี่หน่อยอย่างเงี้ยก็เป็นที่มาของการที่เราได้มา trade แมวอย่างเงี้ยครับไม่อยากเรียกว่า trade แมวเลยเป็นการเขาเรียกว่าเอ่อฝากซื้อดีกว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะ
ฝากซื้อ
ที่บ้านผมอะผมแมวทุกตัวเราถือว่าเป็นครอบครัวเราอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นลูกอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นคือทุกตัวที่มาปุ๊บอะเราจะไม่ทำเขาเหมือนเป็นแบบเป็นสิ่งของอะนึกออกป่ะฮะคือเขาเขาเป็นสัตว์เขาเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นคือเราจะมองเขาเป็นเหมือนเป็นลูกเลยอะค่ะคือเหูมือนมาปุ๊บเนี่ยจะเอามาเลี้ยงให้ก่อนประมาณครึ่งเดือน
ค่ะ เป็นล ก อื
ก็คือในเฟสของ quarantine สิบสี่ถึงสิบห้าวันนะครับเมื่อแมวพร้อมแล้วถึงส่งมอบให้ลูกค้าแบบนี้ครับ
ม อื มค่ะแล้วที่นี่
ประมาณนี้
ไม่ได้ให้เรียกว่าฟาร์มแต่ให้เรียกว่าคลับของคนรักแมวนะคะซึ่งตกแต่งให้เหมือนแบบว่าเราเข้ามาในโชว์รูมสามารถเอ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอยากได้แบบนี้เลยอะค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ใช่เป็นบ้านเราเองเราก็อยากทำให้มันสวยอย่างเงี้ยฮะจริงๆผมกำลังออกแบบใหม่อีกที่หนึ่งนะกำลังคือผมมีตึกหน้าปากซอยก็เลยกำลังจะทำหน้าปากซอยเป็นคาเฟ่ด้วยแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟาร์มแมวด้วยอย่างเงี้ยฮะก็น่าจะออกแบบเสร็จประมาณปลายปี
ค่ะ อืม ตัวนี้ดีกว่ามาต้อนรับจุนจิตัวแรกเลย
อ่า ฮะ ตัวนี้เขาขี้อ้อนเห็นไหมฮะว่าชอบเขาชอบนอนอยู่ตักคนซึ่งตัวเนี้ย
น่ารักมาก
หนึ่งในพันนะที่จะหาแบบ British Shorthair ที่มาอ้อนแล้วมาติดอยู่กับตัวขนาดนี้คือหายากมากนะนี่น้องหมีบราวน์ครับผม
ค่ะ น้องหมีบราวน์
น้องหมีบราวน์จะเป็นสายพันธุ์เขาเรียกว่าเอ่อ British Shorthair ครับผม
ค่ะ
ฮะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะน้องหมีบราวน์
ประมาณหกถึงเจ็ดเดือนครับ
หกถึงเจ็ดเดือนแล้วนิสัยน่ารักขนาดนี้
ใช่ ใช่น้องน้องยังไม่ยังไม่ฮีทยังไม่วัยรุ่นเลยฮะ
อ่ะแล้วตัวนี้ค่ะสายพันธุ์อะไรชื่ออะไร
ฮะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นจริงๆตัวนี้เป็นน้องขาสั้นครับผมก็เป็นบางคนเรียกแมวมันช์กิ้นอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้ามันช์กิ้นแท้เนี่ยเออก็จะไม่ใช่ลักษณะนี้ตัวนี้ก็จะเรียกว่าขาสั้นแล้วกันนะฮะก็คือตัวนี้พิเศษก็คือว่าน้องเขาเป็นเป็น
ค่ะ อืม
color point ด้วย
ค่ะ
เป็น blue นะฮะเป็นแบบ color point ที่เป็นสี
สวยมาก
blue อย่างเงี้ยครับซึ่งนี่ชื่อน้องไฟเซอร์นะฮะซึ่งแมวขาสั้นก็จะมีสี่ระดับเนี่ยฮะ
อือหือ
ระดับที่เรียกว่าเตี้ยสุดคือระดับหนึ่งเตี้ยแบบโหลดเลยอย่างเงี้ยคือ
โหลด
จะไม่มีช่วงขาจะมีเฉพาะช่วงช่วงมงคุดข้างล่างอย่างเงี้ยฮะ ก็ก็
นึกว่ามังคุด
ใช่แต่แต่ถ้าแนะนำก็กำลังดีก็ประมาณสักระดับสองอย่างเงี้ยฮะ
เออระดับสอง
ก็กำลังดีที่นิยมฮะ
โหลดก็แทบจะเดินยากอยู่แล้วแทบจะกิน
ใช่ยิ่งถ้าน้องอ้วนเงี้ยมันก็จะแบบติดลากอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะและนี่ก็คือสายพันธุ์ exotic
ใช่ครับผม
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องกึมลันฮะ
กึมลัน
ใช่ฮะเป็นภาษาเกาหลีนะฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาษาจีนกิมไลอะไรอย่างเงี้ยกึมลันแปลว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่กึมลันภาษาเกาหลี แปลว่าทองอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นแมวสีส้ม
ค่ะ
exotic shorthair ครับคือสมมติว่าถ้าแมวพันธุ์ที่เป็นหน้าสั้นๆบี้ๆแบบเนี้ยคือถ้าขนยาวจะเรียกว่าเปอร์เซีย
ค่ะ อือหือ
นะครับแต่พอเป็นขนสั้นจะเรียก exotic shorthair หรือถ้าเป็นเปอร์เซียเรียก
ค่ะ
exotic longhair ก็ได้อย่างเงี้ยเอ่อนิสัยเขาก็จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าขี้เกียจฮะนอนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่บางคนเห็นนึกว่าเป็นสีทองไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่
ตัวนี้เขาเรียกแมวส้มฮะ
เดี๋ยวส้มกี่เดือนคะ
ใช่ฮะ ตัวนี้ประมาณปีปีกว่าๆแล้วฮะ
ปีกว่าแล้วปีกว่าแล้วอ่ะมาที่ตัวนี้บ้างดีกว่าค่ะ
ใช่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ Munchkin longhair ครับผม
มันชิลองแฮ
ผมว่าเป็นเอ่อเรียกว่า semi longhair แล้วกันฮะอันนี้ยังไม่ยาวเต็มที่
ค่ะ
เห็นไหมว่าตัวนี้ขาค่อนข้างสั้นตัวนี้ระดับระดับหนึ่งละ เห็นไหมฮะ
<laughs> แบบ
เห็นไหมฮะแบบเหลือแต่คือจะไม่มีช่วงไม่มีช่วงขาขึ้นมาขาเขาค่อนข้างสั้นมากอย่างเงี้ยฮะแล้วขนเขาจะค่อนข้างยาวอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสี
มังคุด โอ้
blue เหมือนกัน blue white
สีบลู
ใช่ครับ
แล้วตาของเขาก็จะสวย
อันนี้ เป็นสีเหลืองฮะ
จมูกก็แบบจะดำๆนิดนึง
ใช่ตัวนี้จมูกเขาจะมี marking ด้วยคือมี dot ที่จมูกจมูกก็จะดูแบบจุ้มจิ้มปุ๊กปิ๊กดุกดิกดูน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อ่าค่ะ
ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
ไฟเซอร์เล่นเก่งจังเลย
นี่แล้วตัวนี้ล่ะค่ะ
ตัวนี้เป็น Munchkin ที่ผสมกับ Minuet นะฮะก็คือถ้าผสมกับ Minuet ปุ๊บหน้าจะค่อนค่อนข้างสั้นกว่าตัวอื่นเห็นไหมหน้าเขาจะแบนแล้วก็จะค่อนข้างแบบกลมบานออกมาอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อันนี้โหลด
อันนี้ก็จะเป็นขาเขาก็โหลดเหมือนกันเห็นไหมอันนี้ก็ระดับ
โหลดระดับสองหรือหนึ่งคะแบบนี้
อันนี้ระดับหนึ่งฮะ
ระดับหนึ่ง
สังเกตเห็นไหมว่ามีแต่ตรงนี้ตรงนี้แทบมองไม่ค่อยเห็น
มีแต่มังคุดนะคะเรียกว่ามังคุด
ใช่ฮะ
บางที่เขาเรียกว่าแง่งขิง
แง่งขิงฮะก็แบบ
มังคุด
ไม่ค่อยเห็นช่วงขาเท่าไหร่เห็นฮะ
อ่า
แทบไม่เห็นเลยก็คือแบบกุดเลยอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อันนี้เขาไม่ได้ก้มนะคะนั่นมันสั้นนะคะ
ขาสั้นใช่ฮะอันนี้เป็นสีครีม cream white ฮะ
ครีมไว้
ใช่ cream white ก็จะเป็นเทรนด์ของปีปีปีเนี้ยเทรนด์มาปุ๊บคนเลี้ยงเยอะปุ๊บราคาก็จะขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
อืมตัวนี้ด้วยดีกว่าค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นเอ่อตัวนี้เป็นขาน้องขาสั้นเหมือนกันครับผม
ระดับ
เอ่อ
ระดับหนึ่งดูแล้วนะ
ตัว ใช่ตัวนี้ประมาณระดับหนึ่งฮะแล้วตัวนี้มีถุงเท้าด้วยอย่างนี้เขาเรียกว่าถุงเท้าฮะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเขาจะเป็นเป็นสีอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้เรียกว่าสี
อันนี้เป็น tabby ฮะ
แทบบี
tabby ก็จะเป็นคล้ายลายสลิดอย่างเงี้ยฮะ
้ ค่ะลายสลิมามาที่ตัวนี้ดีกว่าสวยมากเลยค่ะ
ได้ครับผม ตัวนี้คือ Ragdoll ครับผม
ค่ะ
Ragdoll ก็คือเหมือนกับว่า character ของสายพันธุ์นี้คือจะเป็นลักษณะคล้ายแมวแบบคุณหญิงคุณชายอย่างเงี้ยฮะเขาจะมีความสง่าอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็สีเหมือนกันทุกตัวจะเป็นสีประมาณนี้เลยฮะคือคือจะไม่ค่อยได้มีสีให้เลือกเท่าไหร่
อือหือ อ่า ค่ะ ค่ะ
สามารถ Ragdoll จะเป็นแมวที่แบบใส่สีเนี้ยแล้วก็ตาต้องฟ้าด้วยนะฮะ
สีนี้ ตาฟ้า
ใช่ถูกสายพันธุ์ตาต้องสีฟ้าผมอยากจะพัฒนาสายพันธุ์เป็น Ragdoll ขาสั้น
อ๋อ
ซึ่งทำยากเนี่ยฮะกำลังจะ พัฒนาแล้วก็ Devon Rex ขาสั้นด้วยกำลังจะทำนะฮะ
คือถ้าเราตั้งใจจะเลี้ยงทั้งที
ฮะ
ก็ต้องแบบ
ก็ต้องให้สุดอย่างเงี้ยฮะเอาให้สุด
เอาให้สุดเอาให้ปัง
เอาให้ปัวเลยฮะ
ให้ปัว
ใช่ฮะ
อันนี้ก็คือแค่โชว์รูมเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ในฝั่งที่ขายลูกค้าก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ก็อีกฝั่งหนึ่งแยกกันครับผม
เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนี้ดีกว่านะ มาเริ่มตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ไม่ขายนี่
ตัวนี้ไม่ได้ขายตัวนี้เป็นเป็นโชว์
ตัวนี้ไม่ได้ขายแต่จะแนะนำก่อน
ใช่เป็นมาสคอตของที่นี่ครับ
มาสคอตของที่นี่ป้อง
นี่เขาเรียกว่าสายพันธุ์เดวอนเล็กซ์ครับ
เดวอนเร็กซ์ค่ะ
ใช่ตัวนี้ก็จะอายุประมาณห้าเดือนได้
ชื่อน้องดอบบี้แอบไปเล่นกับเขาแล้วนะคะ
<laughs> น้องนวีครับ
น่ารักมากๆ อย่างเอ็นจีเนี่ย เห็นแมวอย่างนี้แล้วมันตอบโจทย์ชีวิตมากเพราะว่าขนเขาไม่ร่วงด้วยใช่ไหมคะ
ขนมันเปลี่ยนมันไม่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 มีขนไม่มีขนยาวแล้วไม่ร่วงอะฮะ
ไม่ร่วงด้วยก็พัฒนามาจาก
ตอบโจทย์ใช่
สายพันธุ์ที่ไม่มีสฟิง
สฟิงค์ ใช่ครับสรุปแล้วคือเลี้ยงง่ายก็
ง่าย
ใช่เลี้ยงง่ายก็คือนิสัยดี
ๆด้านล่างนี่คือมีเจ้าของแล้ว
มีเรื่องของแล้วครับ
แต่ด้านบนตรงนี้ขายหมดเลย
มีมีตัวเดียวคือเป็น British Shorthair ครับทั้งหมดเป็นมันช์กิ้นแล้วก็มีตัวเมียตัวเดียวคือตัวนี้
อือฮึ อุ้ย
ตัวลายเสือเนี่ยครับใช่ครับ
นี่ใช่ไหมคะนี่คืออยู่ในใจมากเลยขออุ้มเขาได้ไหม
ใช่ได้ได้ครับ
นะคะ
ก็จะเป็นสี brown tabby ครับเป็นลายแบบลายเสืออย่างเงี้ย
ก็ อ่าเรามาบอกราคากันดีกว่าราคาเท่าไหร่
ใช่ ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทค่ะ นี่ตัวต่อไปเลยดีกว่าค่ะใช่ไหม
เป็นแมวขาสั้นตัวผู้ฮะขาสั้นระดับสามจะไม่ได้แบบสั้นมากเลยฮะ
ค่ะ
ราคาก็อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเพราะเขาขาเขาไม่ได้ไม่ได้ระดับสั้นมากเน้นที่แบบลายสวยเพราะลายเขาชัดมากเลยครับเป็นเป็น
อือฮึ
silver tabby classic ฮะเป็นผู้ชายต่อไปก็จะเป็น
ค่ะ
British Shorthair สี silver point color point ก็คือมันจะเป็นตาฟ้าตอนนี้นิสัยแต่น่ารักนิสัยดียอมให้อุ้มตอนนี้ก็อยู่ราคาแบบ เก้าหมื่นห้าพัน
เก้าหมื่นห้าค่ะ
ใช่
น่ารักนะ
ตอนนี้จะเป็นแมว มันช์กิ้นสี เอ็น วาย ยี่สิบห้า ก็คือสีทองเป็นสีที่หายากสีหนึ่งของของแมวขาสั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทค่ะ
ใช่
อ่ะอ่ะลูกอ่ะลูกไปอยู่กับเพื่อนๆนะมา
ตัวนี้เป็นน้องไฟเซอร์ของเราฮะ
น้องไฟเซอร์ไม่ได้ขาย
อันนี้ตอนนี้ก็
ขายไหมคะ
ผมก็เสียดายแหละแต่ว่า เขาคงต้องมีบ้านที่ดีอยู่อะไรเงี้ยขอหลังไมค์แล้วกันเพราะว่าก็ต้องคงต้องขัดบ้านนิดนึง
อ๋อ
<laughs> เป็นตัวโปรดของของที่นี่ <laughs> ตัวหนึ่งตัวนี้ท้ายสุดเลยมีความพิเศษเลยก็คือตัวนี้ฮะจะเป็นสีครีมไว้ความพิเศษคือเขาเขามีตาสองสี
ตาจิกๆด้วยนะหน้านางแบบมากเลยนะคะ
นิสัยก็ดีให้อุ้มอะไรเงี้ยความพิเศษคือเป็นตาสองสีแต่เป็นแมวเป็นแมว bicolor คือเป็นเป็นแมวแบบมีสองสีก็คือสีครีมกับสีขาว นี่เพศชายก็อายุประมาณสี่เดือนแล้วก็ราคาอันนี้ค่อยบอกแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือ
เดี๋ยวค่อยบอกอันนี้หลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้านมา
เอ้ยโอเค
นี่ตาสองสี
อ่าเห็นแบบว่าสะอาดสะอ้านแบบนี้วิธีการดูแลแมวที่นี่
คือเราจะทำความสะอาดทุกทุกทุกตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นวันละสองครั้งฮะก็คือจะทำความสะอาดล้างใหม่หมดทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยฮะ จะดูดดูดฝุ่นแบบอย่างใช้เวลานานมาดูดแบบดูดละเอียดปูพรมทุกตารางนิ้วพวกนี้ก็คือ
ค่ะ
<laughs> เช็ดด้วยเดตต่อทุกทุกครั้งเช้าเย็นเลยฮะสองครั้งเช้าเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเปิดเครื่องฆ่าเชื้อตรงนั้นครับ
ค่ะ อืม
ฆ่าพวกเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียที่เรามองไม่เห็นอะไรเงี้ย
แล้ววิธีแบบว่าเราจะต้องหยิบเขาออกมาเล่นบ้างไหมคะ ถ้าเราแบบเขาอยู่ในนี้หรือว่าปล่อย
ใช่ครับเราเราจะเราจะมีปล่อยเขามาวิ่งออกกำลังกายกันเล่นกันไล่กันอะไรเงี้ยวันละหนึ่งครั้งตอนกลางคืนฮะตอนที่เรานอนเนี่ยลูกแมวก็จะออกมาวิ่งข้างนอกนะฮะ
อืม
อืม
อ๋อตอนที่เรานอนก็คือปล่อยเขาวิ่งเล่นเลย
ใช่ตอน ใช่พอใช่พอเราตื่นเช้ามาปุ๊บเราก็จะเก็บเขาเข้าไปในกรง
คุณผู้ชมสนใจอยากจะติดต่อเข้ามาดูแมวที่นี่สามารถติดตามรายละเอียดหรือว่ายังไงได้บ้างคะ
ก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรฮะศูนย์หกสี่ห้าสี่ห้าสี่หกสี่ห้าครับเบอร์เป็นเบอร์ผมเองเบอร์โตนะฮะแล้วก็อาจจะติดต่อมาทางช่องทางต่างๆ
ค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวคุณแก๊ปก็จะสัมภาษณ์ก่อน ไม่ได้ให้ง่ายๆนะคะ ต้องสินสอดมีแต่ว่าต้องดูนิสัยด้วยว่า
ใช่ครับ ใช่
คุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลี้ยงน้องแมว
ฮะ รักจริงหรือเปล่าเงี้ยวางแต่งหรือเปล่าใช่ครับ
รักจริงหวังแต่งหรือเปล่า และจันจีก็มีจินนี่ Cat Stick นะคะ มาฝากคุณแก๊ปกับคุณโต้ด้วยนะคะ ผลิตจากเนื้อไก่และเนื้อปลาคุณภาพเลยนะคะ เทียบเท่ากับมาตรฐานของคนทานเลยค่ะ เอามาฝากลูกๆทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับน่าทานมากๆเลยฮะมีแบบหลายรสชาติเลยฮะ
ค่ะ ค่ะหลายรสชาติเลยค่ะ
ครับผม
ให้เลือกว่าแต่ละตัวชอบรสชาติไหนนะคะ
ครับ เดี๋ยวลองให้แม่แมวทานเขาน่าจะชอบกันครับพวกนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับผม